บทสวดพาหุงชนะมาร หรือพุทธชัยมงคลคาถา พร้อมคำอธิบายสำหรับผู้ฝึกใหม่ตอนที่สี่ เสียงอธิบายบทพาหุงจำนวนแปดตอน ข้อควรปฏิบัติในการสวดบทพาหุง มีเรื่องเล่าว่า พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ใต้ต้นโพธิ์ พญาวัสวดีมาราธิราชได้ขี่ช้างคีรีเมขลัง ยกทัพมารที่ดุร้ายมาข่มขู่พระโพธิสัตว์ แต่ด้วยบุญบารมีของพระโพธิสัตว์ทำให้พระแม่ธรณีปรากฏกายขึ้น บิดมวยผมเกิดน้ำท่วมใหญ่พัดพากองทัพมารแตกพ่ายไป ปราบยักษ์ด้วยขันติธรรม พระพุทธเจ้าเสด็จปราบอาระวกะยักษ์ ซึ่งสำแดงฤทธิ์ถีบยอดเขาไกรลาส แล้วร้องเรียกยักษ์บริวารมาล้อมวิมานของพระพุทธเจ้า ยิงศัตราวุธเจ็ดประการใส่พระพุทธเจ้า อาวุธนั้นกลับกลายเป็นดอกไม้ บูชาพระพุทธเจ้า พระองค์จึงเสด็จโปรดยักษ์จนถึงแก่พระโสดาบัน ปราบช้างด้วยเมตตาธรรม พระพุทธองค์ทรงทรมานช้างนาราคิรี ครั้งนั้นพระเทวทัตคิดฆ่าพระพุทธเจ้า จึงเข้าเฝ้าพระเจ้าอาชาติศัตรู ขอให้เอาเหล้ากอกช้างนาราคีรี แล้วปล่อยไปตามถนนที่พระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาต พระพุทธเจ้าทรงทำให้ช้างนาราคีรีหายเมาเหล้า แล้วตั้งอยู่ในพระไตรสรณคม ปราบมหาโจรด้วยอิทธิฤทธิ์ทางใจ เมื่อพระพุทธเจ้ากลับจากบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี องคุลิมาลเห็นเข้าจึงจับอาวุธไล่ตามพระองค์ แต่ไล่ตามไม่ทัน พระพุทธเจ้าตรัสให้องคุลิมาลได้คิด เราหยุดแล้วแต่ท่านสิไม่หยุด องคุลิมาลเลื่อมใสขอบวชและตามเสด็จกลับไปกรุงสาวัตถี พักอยู่ณเชตวนาราม ปราบหญิงแพทย์สยาด้วยสันติธรรม พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเชตุพน ใกล้เมืองสาวัตถี ครั้งนั้นเกิดลาภสักการะในพระพุทธศาสนามาก พวกเศรษฐีให้นางจิญจมานวิกาทำอุบายเข้าออกในพระเชตุพนบ่อยๆ แล้วเอาท่อนไม้ผูกท้องในผ้านุ่งและยืนแสดงตนขณะพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาแล้วร้องตู่ว่าพระองค์ทำให้นางมีครรภ์ พระอินทร์และเทพยดาสี่องค์นิมิตลงมาเป็นหนูกัดเชือกผูกท้องท่อนไม้นั้นขาด แล้วแผ่นดินก็สูบนางจิญจมานวิกาลงในนรกไป บทสวดพาหุงชัยมงคลคาถาตอนที่หก ปราบเจ้าลัทธิด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในมหาวันใกล้เมืองเวสาลี พระเจ้าวิสาระเป็นผู้ปกครองเมืองและมีกษัตริย์ร่วมปกครอง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระองค์ มีรูปแบบการปกครองแบบสามัคคีธรรม และเป็นแบบการปกครองประชาธิปไตยที่เก่าแก่ของโลก สัจจกะนิกรนตั้งตัวเป็นนักปราชญ์อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้ วันหนึ่งสัจจกะนิกรนได้พบพระอัสสชิจึงถามปัญหาแก่ท่าน และต่อมาได้ชวนกษัตริย์ทั้งห้าร้อยพระองค์ไปป่ามหาวันถามปัญหาและฟังพระธรรมเทศนากับพระพุทธเจ้า จนสัจจกะนิกรนละมิจฉาทิฏฐิจากนั้นก็ตั้งอยู่ในพระไตรสรณคม คือการเปล่งวาจาว่า ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งนั่นเอง บทสวดพาหุงชัยมงคลคาถาตอนที่เจ็ด ปราบพญานาคจอมพานด้วยฤทธิ์สู้ฤทธิ์ พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์เหาะไปสู่เทวโลก พญานันโทปนันทนาคเห็นเข้าก็โกรธว่าพระสมณะเหาะข้ามศีรษะจึงบันดาลขดกรายใหญ่พันเขาพระสุเมรุแผ่พังพานมายังดาวดึงส์พระพุทธองค์ส่งพระโมคคัลลานะไปปราบต่างสำแดงฤทธิเดชต่างๆ ภายหลังพญานาคแพ้ฤทธิ์แล้วตั้งอยู่ในพระไตรสรณคม บทสวดพาหุงชัยมงคลคาถา ตอนที่แปด ปราบพกาพรหมด้วยญาณ ท้าวพกาพรหมได้ต่อสู้กับพระพุทธเจ้าโดยการหายตัวไปและให้พระพุทธเจ้าส่งหาและหาเจอทุกครั้ง เมื่อถึงเวลาพระพุทธเจ้าส่งหายตัวบ้าง ท้าวพกาพรหมได้ใช้ฤทธานุภาพหาไปทั้งโลกธาตุก็ไม่สามารถหาพระพุทธเจ้าได้ เนื่องจากพระพุทธเจ้าทรงแปลงพระองค์แล้วเดินจงกรมอยู่บนเศียรของท้าวพกาพรหม พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจนทำให้ท้าวพกาพรหมและพรหมอีกหนึ่งหมื่นรูปได้บรรลุถึงพระอรหันต์ บทสวดปิดท้าย บทสวดพาหุงชัยมงคลคาถา เอตาปิพุทธชยมังครังอัฏฐคาถา โยวาจโนทินะทิเนสรเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปทวานิ โมกขังสุขขังอธิคเมยะนะโรสะปัญโย สวัสดีค่ะ